ต้องได้หอมไหม
มายัง
เอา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 
มา
โอ้ยต้องได้หอมไหม
ดี
มันต้องหอมแล้วแหละ มันต้องหอมแล้วนะ
หนึ่งเก้าสอง
นิดนึง
ไม่ใช่
ไม่ใช่หนึ่งเก้าสอง
ใช่มันต้องหอมแล้วนิดนึง
เจ็ดหกเก้าเอง
หนึ่งเก้าสอง
ไม่ บอสเฟรมเซ็กหมดแล้วเร็วๆ
ว่าไปกัน
สงสารบอสเฟรม นิดนึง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 
ท่าน
พี่น้องกันไม่เป็นไร หอมแบบ feel พี่น้องไม่เป็นไร
เหลืออีกเยอะเลย
พี่หนุ่มแล้วรับงานนะคะพี่หนุ่มแล้วถือกองทำงาน
โอ้ย เราเราต้องเชื่อใจบอสเฟรมเพราะจะซื้อหาสิบหกสิบหลอดแล้วว่าหันน่ะ เขาซื้อให้ห้าสิบหกสิบหลอด
เขาตัวห้าวเขาตัวห้าวบ่ขึ้นเลยนี่
ขึ้นวะนี่
บ่คืน
นี่ก็คืน
ขึ้นเห็นไหมนั่น
เกือบจะสองแสน
บ่คืน
สภาพ
แล้ว เหลืออีกเหลืออีกแปดพันสอง
บ่คืน
ปักหมุดก่อนปักหมุดก่อนปักหมุดก่อน
แสน เหลืออีกสองพันสองแสน
นั่งเองนั่งเอง เร็ว หันกล้องมาแพนกล้องมา
เหลือ
บอสเฟรม
แม่นกขาย
เนี่ยผู้เจ้านี่หนึ่งเก้าศูนย์โปรบอทโน้นนะเขาไปหอมแก้มกันอยู่กับเดี๋ยว
โอ้ ย
เอาไปมันถือไปถือนิดนึงนิดนึง
โอ้ย
เอาคือหันกล้องไป
คือหอมหลายเลยอ่ะ
หันกล้องไปแล้วเมื่อกี้
เอาเลย
ตำรวจห้าสิบ
เขาเห็นหมด
ตายแล้ว
รอห้าเทีย
แล้ว
เอา
สัวเอาเมื่อกี้ก็
ขอบคุณบอสเฟรม
ไม่ได้หันกล้องไป
หนึ่งเก้าหนึ่งมา หนึ่งเก้าหนึ่งมาเลย
เอาเมื่อกี้เขาเห็นเนี่ยถ้าหมดแล้วหอมแก้มกันวะ
บอกไว้แล้วหันมา
เขิน
อุ้ย
เอาคือยิ้มมานี่เศร้าเขียดไปนี่
เอานั่งนั่งสู
เลิกโกรธยัง
ไอ้เบ้าถึงซากกันนะสูนะ
เลิกโกรธยังนี่หีไปหานอนหาแปรงฟันกิน
สามสิบไป
พี่น้องเครียดว่าสันโอ๊ยไอ้น้องเขาจุกกันอยู่ซื้อก็จะมาเครียดนี่ยัง
ฉันไม่ได้บ้าอย่างสิไปนอนอยู่แล้ว
โอ้ยใครไม่ได้ว่าอย่างมาได้ลูกหนีพี่น้อง
ไม่ได้บ้าอย่างเลยล่ะ
ปวดไม่ได้ไปไม่อยากเห็นหน้าอะไรเห็นหน้าที่นกเลยบอกศูนย์
ไม่ต้องมาขายของ
พี่น้องลูกหนี
แต่มา เราต้องต้องขายนี่แม่นี่แม่บัว ยุ่งยังกัดบุแดง
บาดเมนกวัน เมนกว่าเป็นอย่างก็อย่างนี้พี่น้องลูกนี้คุณเครียดว่าสันนี่นั่น
ไปสิไปเครียดไปเครียดนี่ยัง
เฮ้ยมึงจำมือหนัง
เขาเครียดไปเต็มและล่ะต่อตอง
มือมามามึงจำมือมามาศูนย์ เอาแค่กับแค่สิเป็นอย่างไอ้น้องหอมกันอยู่สื่อสิว่าซีเรียสอันนี้ซีเรียสได้นี่ยานมือยานเต็มตอตองสิแหม
เออ ไม่ชินแล้วชินแล้ว
ไม่ได้ชินแต่หนาบูดเมื่อกี้ยางออกเพราะหอมกันปุ๊บยางหนีเลยว่าหัน
โอเมนจะสิไปนอนอยู่แล้ว
พี่นวม พี่นวมมาเราขึ้นไปนอน
เด่น พักเสียง
พี่นวม
ก็จะไปนอนอยู่
มาเอาแม่เราขึ้นไปนอน
ฉันยาวไปได้ปกติกันยาวไปนอนเองฉันค่ะ
ไปทอดสมมากินนะ
มันหมดแล้วให้กินหมดแล้ว ส่งส่งสองก่อนจะกินหมดเลยฉันหิวแห้ง
สู้เนี่ยแม่กูเดียวสูงสร้างแม่กู
กระเทียมกินอยู่นี่
มีน้องไม่ได้เหรอครับนะหอมแม่ย่านกเนี่ยหอมแก้มหอมแก้มแม่ย่าหน่อย
เนื้อแต่ โอ้ก็แบบคุยเมื่อกี้ดิสิหอมแก
โอ้ยหอมแม่หอมจะไปหยัง หอมแม่ของซื้อแม่
เอาลูกแม่มุ้เจ้าคอยสร้างยาได้ยาลูกประสาทได้
เออ ไม่ก็
ลูกยังเกิดก้อนกันสี่ห้าปีหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ย
ไม่หนาขึ้นผีพอกูนะมา เอาแม่ยายเอาแม่อะไร
ผีพอผีพอ
แม่แม่ข่อยแม่จะเป็นอย่าง
เดี๋ยว
ลูกไส้ไงแม่ลูกไส้ไงแม่
ผี ผีพอผีพ่อใหญ่กูตะวัน
เออเออ
ผีพอพ่อใหญ่กูน้ำมาตะวันจะมาพอเจ้าของ
เอา เอาบอกบอกของมึงว่าตาย
เออ ผีพอพอยังมาตาย
เต็ม TikTok อีกแล้วนะ
ผี
เอา นาริตะจะเห็นพะนะ
โอ๊ย
โอ้ยลูกเขาคงจะยี่ดอกว่ายังเป็นยังโอ้พี่น้อง
เดี๋ยวประเดี๋ยวก่อน
เศร้าเศร้าเศร้า
เอาละนี่นี่พูดยาสีฟันนี่นี่ราคาเท่าไหร่โปรตอนนี้
เบ็ด
ร้อยเก้าสิบบาทยาสีฟันโปงอน้องชายโปงอน้องชาย
เออ นี่
อีกแค่สิบสองออเดอร์คือไปละ
ร้อยเก้าสิบบาท
สิบสองออเดอร์สิบสองออเดอร์
อีกสิบสองหลอดไปแล้วเพราะว่า
อีกสอง
เมื่อยแล้ว
เอออีกสองสิบสองหลอด
โอ้พี่น้อง ไม่ได้เธอเมื่อยบีดกูนี่แม่ กูเนี่ยกูมางอ
อีกสิบสองหลอด
เอาตรงกูมางอแต่กูไม่ไรมาโอ้แต่เกิดคุ้มอยู่อย่าปาก
อีกสิบสองหลอดพระเจ้า
พี่น้องอีกสิบสองหลอดสิไปแล้วเพราะไหวแล้วเพราะว่า
พระเจ้าเสร็จแล้วสินอนนอนสิบสองหมด
มันเมื่อย เอาตรง
รีวิวของที่ใช้ได้จริงกูนายพวกแค่
หอมแม่นกเต็มต่อต่อแน่ครับว่าหอมแม่นก
ว่าเป็นอย่างเออ
ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ซีเรียสค่ะ
แม่ลูกกันประสาทแดง
เพราะว่าความจริงคือความจริงค่ะก็ไม่ได้ซีเรียสอย่าง
เบน
โอ้ยตกใจ
เสียที่อย่างสร้างความจริงความจริงอ่ะ
เฮ้ยทำไมกูอยู่กับพวกนี้กูรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลางงมากเลย
เหลือสิบสองหลอด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้แหละแค่ฉันต้องไปไลฟ์ให้กับดานิกกี่วันนะ
สามมือ
วันหนึ่ง
มือเดียว
ห้าสิบ
ไม่มีค่าตัวด้วยนะเพราะว่าจ่ายไปแล้วในนามของ
ผู้ใหญ่บ้าน
ทีมเบน
เออ
อุ้ยมีคนให้อะไรเมื่อกี้
โอ้ยอีกพี่พี่แฟนว่าอีกสิบสองหลอด
เอ้ย เอ้
โอ้
ย
เจ้าเจ้าเป็นสาวสองมือได้เจ้า
พี่บอสเฟมบอสเฟมคนที่น่ารักมาก
ฮะ
มาแล้วไหลรุดๆแล้ว
บอสเฟมคนที่น่ารักมาก
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
เออมันหมดแล้ว
เหลืออีกแค่
สิบ
เหลือแค่สิบหลอดเหรอ
ไม่ใช่
ใช่
เอาไงสิบสองสูก็ตัวลูกค้าไปเรื่อยๆวะ
นี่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงๆ
ไม่ทำไมตัวลูกค้าไปเรื่อยๆเมื่อกี้
ไม่ได้ตัวโตโตแม่ทำแบบนี้
ไม่ไม่ไม่มาคิดดูไอเดิน
เจ็ดเก้าหนึ่งให้แปดร้อยคืนนอนเลย
โอ้ยเฟรมพี่สงสารตัวเองเมื่อ
อีกเก้าหลอด
อีกเก้าหลอด
เอาเอาสิซะกูกด F เลยปะ
อีกแล้ว
กูกดไปก่อน
เบนเบน
เอฟมันแล้วซะไป
อีกแล้ว
อ่ะกูกดซะกดยังไง
เอฟเอฟ
อ่ะกดยังไงกูกดเองอ่ะ
ต่อต่อไปต่อต่อให้มันแล้วซะ
กูโอ้ยแบตหมด แบตหมดไม่รอเลย
ยับเงิน
พอแล้วโอ้ย
มาสีซานไหมา
บอสสีดำเลย
สีดำจะเห็นกิ่งอยู่แถว
มาสีซานไหมา
พอแล้วพอแล้ว
นี้มันอ่ะนั่นน่ะอยู่หลังมากพอดีหนึ่งบนของไผ่
มาสีซานไห
อีกสี่หลอดอีกสี่หลอดเจ็ดเก้าหกละ
แม่นบ่หนึ่งสองสาม
สี่หลอดครับอีกสี่หลอดครับ
อีซี่หรอสร้างเองซะโอ้ยให้ลูกค้าก็สั่ง
เจ็ดเก้าหก
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
เจ็ดเก้า
เอาตรงพี่น้องที่ผมให้บอลอยู่เห็นเลยแล้วแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยมันเหมื่อยเลยนางเหนื่อยมากอุ้ยหมดแล้วอุ้ยขึ้นมาอีกแล้ว
แรง หมอ อุ้ยเหลือหนึ่งหลอดเอ้ยไม่ถึงหนึ่งหลอด
เดี๋ยวเราของมายัง
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวลอกของวัว
เนี่ยเปล่า
มันมันขึ้นตลอดเลยอ่ะพี่น้องขอเลือเอาตรงขอเลือตนบอสบิ๊กอุ้ย
หรือเท่าไหร่
มันจะไหลขึ้นไปเรื่อยๆพวก
โอ้
อีกสามหลอดนอนเลย
โหลด
เลยแม่นบ่
ไม่เอางี้ไม่ใช่อะไรนะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกดซื้อเองผมเลือตนน้องข่อยพี่น้อง
แมนกูเมื่อยกับบ้านแน่
ไม่ ไม่ไม่เขา
กูเมื่อยกูอยากเศร้าเบาเลย
ฟังนะ เขานั่งเครื่องมาแล้วไปทำงานแล้วต้องมา
เออ แล้วก็แล่นมาขอนแก่นอีก
อ่าแล้วก็มันนี่มาไลฟ์มา
แล้วพรุ่งนี้ต้องทำงานอีก
แล้วพรุ่งนี้ต้องไปทานข้าวกับว่าที่น้องสะใภ้
ผู้ใดอีกอ่ะผู้ใดอนุญาต
ปากเป็นบันดง
นะเบ้าเรื่องขายของนี่
ปากเป็นบันดง เครื่องจะบันดงอยู่บอก
คำคำถึงเพื่อนจ้ะ
พรุ่งนี้บอสบิ๊กจะไปทานข้าวกับว่าที่น้องสะใภ้นะครับ
เบ้าเอง ปากเป็นปันดง
ฟังนะครับบอสบิ๊กคุยบ้านฟินแลนด์นะครับ จะไปกินข้าวกับบ้านที่น้องสะใภ้นะครับดูปากผมนะครับยินดีมากเลยครับ
ปันดงปากเป็นปัน
แว
ปากเป็นบันดง
ดง
ว่าบอกให้ปัง บอกให้ปังที่
เอ้า
มุเจ้า
คง
มุเจ้าก็ได้ยินมา
หูจะจะบอกปันดงอ่ะ
บอกให้ปัง
ปันดง ปันดง
ปากเป็นบันดงแหมนี่ปากเป็นบันดง
บอสบอสให้ปัง
เมื่อกี้
บอเมปันดงภาษาอันนี้
บอสเฟมตัวจริงเห็นมาแล้วหน้าใสมากเขาใช้ดานิ
วางเลย
หน้าใสมาก
ฟังนี่คือดา
เราไม่ได้พูดถึงลักษณะรูปร่างนะปัง
ฟังใดคือดาคือดา
โอ้ย เราไม่ได้ถึงพูดถึงรูปร่างหน้าตา
พูดพูดอย่าพูดห้ามพูดห้ามพูดคำนี้ห้ามพูดคำนี้เพื่ออย่าสิบันแมน
ฟัง ไม่พูดไง
บางใดคือดาเขาอยู่
ไม่เราพูดถึงสภาพหน้าไม่ได้ไม่ได้ขายอะไรอย่างอื่น